ต่อไปครับพันตำรวจตรีชวลิต เลาหอุดมพันธ์ครับหลังจากนั้นจะเป็น นายแพทย์บัญญัติเจตนาจันทร์แล้วก็เป็นท่านอำพลจินดาวัฒนะครับขอเชิญ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมพันตำรวจตรีชวลิต เลาหอุดมพันธ์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับผมเคยเป็นตำรวจที่ทำงานมา10 ปีนะครับ แน่นอนผมยังมีความรักความผูกพันกับตำรวจ แต่ผมก็ไม่ได้รักแบบพ่อแม่รังแกฉันนะครับ <coughs> ที่เห็นสิ่งไม่ดีในองค์กรตำรวจแล้วต้องคอยปกปิดคอยซุกไว้ใต้พรม เก็บเงียบๆเข้าไว้กลัวองค์กรจะเสื่อมเสีย เพราะนี่คือความคิด ที่ยิ่งจะทำลายตำรวจให้ยิ่งย่ำแย่ตกต่ำเข้าไปอีก ผมอยากให้ตำรวจไทยเนี่ยมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันกับผู้บังคับบัญชานะครับมีจิตสำนึกแห่งการรับใช้ประชาชนไม่ใช่วันๆต้องคอยแต่เอาใจนายมีเงินเดือนมีสวัสดิการมีประสิทธิภาพในการทำประโยชน์ให้กับประชาชน เปลี่ยนให้เหมือนกับตำรวจในประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ ไม่ใช่เป็นเครื่องมือของเผด็จการที่เอาไว้คอยสูบเลือดสูบเนื้อจากประชาชนคอยเก็บสวยส่งให้คนที่อยู่สูงสุดในสายแห่งอำนาจ กำจัดระบอบตั๋วระบอบที่เอื้อต่อการวิ่งเต้นต่างๆทั้งการแต่งตั้งโยกย้ายการให้ขั้นเงินเดือนที่ไม่เป็นธรรมทั้งจากระดับตั๋วช้างหรือจากสัตว์ประเภทอื่นที่ตัวเล็กรองลงมาแลบลิ้นได้ด้วย ถ้าเราจะเขียนพรบตำรวจใหม่เนี่ยเราต้องกำหนดเป้าหมายไว้ก่อนเลยครับว่าเราอยากให้ตำรวจเป็นตำรวจของประชาชนหรือเป็นตำรวจของเผด็จการ เราถึงจะหันทิศทางการแก้ไขปัญหาที่เราจะเดินไปได้ถูก เราอยากให้ในแต่ละวันเนี่ยตำรวจเอาความคิดเอาความสนใจไปใส่ใจกับประชาชนหรือใส่ใจกับเผด็จการมากกว่ากัน เราอยากให้ในแต่ละวันผู้บังคับบัญชาเอาความคิดเอาความสนใจไปใส่ใจกับลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาให้มีทรัพยากรที่พร้อมบริการประชาชนหรือเอาความคิดเอาความสนใจไปใส่ใจกับผู้บังคับบัญชาที่อยู่สูงขึ้นไปมากกว่ากันจะไปทิศทางไหนอยู่ที่การเขียนพรบตำรวจฉบับนี้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูกันครับว่าความทุกข์ของประชาชนที่เกิดจากตำรวจไทยในทุกวันนี้มีอะไรบ้างเวลามีเหตุร้ายเนี่ยประชาชนเรียกตำรวจแล้วตำรวจไม่มาหรือถ้ามาก็มาช้ามาก คือจับโจรไม่จับนะครับก็กลายเป็นโจรซะเองเลยนะครับที่ประชาชนเจ็บกันมากที่สุดเลยก็คือสินบนหรือก็คือสวย ตำรวจเขาเก็บสวยจากอะไรได้บ้างนะครับการขับขี่จราจรการรีดไถผู้ประกอบกิจการต่างๆตำรวจไม่ทำงานนะครับต้องจ่ายเงินก่อนถึงจะทำงานต้องมีค่าน้ำร้อนน้ำชา การเก็บสวยจากการจัดซื้อจัดจ้างต้องมีเปอร์เซ็นต์นะครับการเปลี่ยนข้อเท็จจริงในคดีความนะครับที่เป็นข่าวมากมายอย่างคดีกระทิงแดงเนี่ยที่เขาว่าตำรวจชั้นผู้น้อยถูกคนรวยชนตายแต่เจ้านายระดับสูงได้ตังค์ซึ่งก็ไม่รู้ว่าต้องใช้ตั๋วใหญ่แค่ไหนนะครับ คนทำธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ยก็ปล่อยให้สร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนทั่วไปจริงๆตำรวจไทยเก่งนะครับแต่ไอ้ที่ไม่จับเนี่ยก็เพราะรับเงินส่วยส่งขึ้นไปเรื่อยๆตามสายแห่งอำนาจมืดหรือเปล่า ก็แบบนี้นะครับประชาชนเขาถึงเรียกตำรวจว่าโจรในเครื่องแบบ โจรไม่กลัวประชาชนแต่ว่าโจรกลัวมหาโจรครับ ถ้าจะออกแบบกฎหมายใหม่เนี่ยเราต้องเอาไอ้มหาโจรที่คอยสั่งตำรวจใช้เป็นเครื่องมือรีดไถประชาชนเนี่ยออกไปให้ได้เพื่อนำกิตยศศักดิ์ศรีความเป็นตำรวจของประชาชนกลับคืนมา เพื่อสมาชิกแทบทุกท่านคงจะได้อภิปรายปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่ถูกตำรวจกระทำกันโดยตลอดในวาระนี้นะครับผมก็ไม่ใช้เวลา ไปกับส่วนนี้มากเพราะคิดว่าเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วสิ่งที่เราควรจะมาถกกันก็คือ solution หรือว่าวิธีการแก้ไขปัญหากันต่างหากจะทำอย่างไรให้ตำรวจเป็นตำรวจของประชาชน
ชวลิตครับ
ไม่ใช่เป็นเครื่องมือของเผด็จการ
ชวลิตครับ ผมขออภัยนะครับ ยังไงก็ ถ้าใส่ข้อความตำรวจบางคนหรือบางกลุ่ม อย่าให้เป็นเรื่องเหมาไปนะครับว่าโจรในเครื่องแบบ มันคงมีจริงแต่ว่ามันคงเพียงบางคนบางกลุ่มครับครับ
ครับขอบคุณครับอันนี้เป็นประชาชนเขาว่ากันอย่างนี้นะครับ
ครับครับผมครับ
ถึงแม้ทุกท่านจะมองตำรวจกระทำไม่ดีกับประชาชนอย่างไรก็ตามเนี่ยผมก็อยากชวนให้ทุกท่านทำความเข้าใจกับตำรวจชั้นผู้น้อยครับลองเข้าไปนั่งในใจของเขานะครับถึงจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ หลายท่านอาจจะนึกถึงแต่แนวทางที่ต้องเขียนกฎหมายกำหนดโทษทุจริตให้สูงเข้าไว้ แต่เราก็เคยลองแล้วทำไมมันยังไม่ work นะครับตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ย ถ้าจะทำทุจริตเขาไม่ได้ทำง่ายๆนะครับมันต้องมีคนช่วยหรือคนสั่งให้ทำ ทุกวันนี้เนี่ยตำรวจเก็บสวยเก็บสินบนมีโทษสูงสุดคือจำคุกตลอดชีวิตนะครับแต่ทำไมตำรวจคนนึงเนี่ยเมื่อถูกผู้บังคับบัญชากดดันให้ไปเก็บสวยไปรีดไถประชาชนหรือทำสำนวนกลั่นแกล้งประชาชนเนี่ยทำไมเขาถึงกล้าทำ ทำไมเขาถึงกลัวผู้บังคับบัญชาที่สั่งให้ทำผิดมากกว่ากลัวกฎหมายทุจริตกลั่นแกล้งประชาชนที่มีโทษสูง ตำรวจผู้ปฏิบัติงานเนี่ยถูกผู้บังคับบัญชาข่มขู่อะไรบ้างถึงทำให้กลัวได้ขนาดนี้ เราต้องเขียนกฎหมายเพื่อปกป้องตำรวจจาก ผู้ปฏิบัติงานนะครับจากอำนาจมืดของผู้บังคับบัญชาถึงจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกทางนะครับพรบตำรวจต้องมีมาตราที่เขียนป้องกันและกำหนดบทลงโทษแก่ผู้บังคับบัญชาที่ข่มขู่ลูกน้องด้วยการสั่งย้ายกลั่นแกล้งพรากลูกพรากครอบครัวของเขานะครับป้องกันการข่มขู่สั่งลงโทษทำลงวินัยทรมานร่างกายขู่ไม่ให้ขั้นไม่เลื่อนตำแหน่งทั้งทางตรงและทางอ้อม รวมไปถึงการป้องกันไม่ให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับอย่างการบังคับตัดทรงผมให้ทรงที่เขาไม่ชอบอย่างเพื่อนสมาชิกผมอภิปรายไปแล้วนะครับอันนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กน้อยใช่ไหมครับแต่พวกเขาอึดอัดกันมากพวกเขาก็ได้แต่บ่นด่าในวงของกันเองนะครับไม่พูดในที่สาธารณะต้องฝากให้ผมเข้ามาพูดเขาแทนเขาในสภานะครับ เราต้องช่วยกันช่วยพวกเขานะครับเขียนห้ามผู้บัญชาไว้เลยนะครับในพรบตำรวจเนี่ย ต้องเขียนกฎหมายสร้างกลไกป้องกันไม่ให้ผู้บัญชาเนี่ยโกงเงินเบี้ยเลี้ยงโกงเงินรางวัลนำจับจากลูกน้องผู้ปฏิบัติงานทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นตำแหน่งบริหารแล้ว รวมไปถึงการเรียกสินบนในการแต่งตั้งยกย้ายนะครับทุกท่านคง พูดกันไปมากแล้วนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยมีเยอะเลยนะครับที่ถูกเอาไปใช้งานส่วนตัวเอาไปรับใช้ครอบครัวนายเหมือนกับทหารรับใช้เลย คือผู้บังคับบัญชาที่คุมหน่วยเนี่ยก็เอาแต่สนใจนายครับไม่สนเลยว่าลูกน้องจะขาดคนทำงาน ก็ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดขอตำรวจมาใช้งานส่วนตัวก็ขอให้เลิกนะครับตำรวจเขาด่ากันทั้งแผนก ในพรบตำรวจปัจจุบันเนี่ยและร่างที่ รัฐบาลเสนอมาเนี่ยมาตราไหนที่สวนทางเอื้อให้ผู้บัญชาใช้อำนาจมืดกับลูกน้องได้เนี่ยต้องเอาออกไปให้หมดนะครับ ตำรวจคนไหนเอาความลับในราชการมาเผยแพร่ในเรื่องทุจริตเราต้องเขียนมาตราไว้เลยครับว่าไม่มีความผิดเราต้องให้รางวัลด้วยซ้ำส่วนเรื่องสินบนเนี่ยมันต้องมีคนให้และคนรับใช่ไหมครับเราก็ต้องเขียนมาตราไว้เลยครับว่าใครออกมาเปิดเผยก่อนไม่มีความผิดและต้องให้รางวัลด้วยนี่จึงจะเป็นยาแรงแก้ปัญหาอำนาจมืดจากผู้บังคับบัญชาได้ แต่ ถ้าเราจะแก้ปัญหาตำรวจยังไงให้ถาวรเนี่ยให้ตำรวจไทยเป็นตำรวจที่ดีเหมือนประเทศที่เจริญแล้ว ผมก็ต้องเสนอว่าเราต้องแก้ที่โครงสร้างองค์กรนะครับ ไม่ใช่แค่ยาแรงที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับ อันนี้เรื่องโครงสร้างองค์กรก็คือเรื่องกระจายอำนาจนั่นเองนะครับการที่มันมีไฮรัคีเยอะหรือลำดับชั้นเยอะเนี่ยก็ยิ่งมีประสิทธิภาพต่ำแต่ถ้าทำให้เรามีลำดับชั้นน้อยๆเนี่ยเป็นองค์กรที่แบนขึ้นนะครับหรือที่เขาเรียกว่า flat organization เนี่ยก็ยิ่งเป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพสูง ไอ้ระบอบอุปถัมภ์ที่อยู่กับเรามานานเนี่ยจริงๆมันก็เกิดจากสายบังคับบัญชาที่ยาวยิ่งหลายลำดับชั้นระบอบอุปถัมภ์ก็ยิ่งแรงนะครับก็ยิ่งมีการวิ่งเต้นทั้งคดีความของประชาชนนะครับทั้งการฝากเขาทำงานทั้งการเลื่อนขั้นทั้งการเติบโตในหน้าที่การงานที่ผิดเพี้ยน นะครับคนเก่งคนดีโดนดองนะครับคนเลียเท้าเจ้านายเนี่ยได้รับการโปรโมทมากกว่าแบบนี้ผู้ปฏิบัติงานจะแคร์อะไรมากกว่ากันนะครับระหว่างประชาชนกับผู้บังคับบัญชา ดังนั้นเนี่ยเราต้องทำให้สายบังคับบัญชามันสั้นลงนะครับซึ่งก็คือการกระจายอำนาจนั่นเองนะครับก็คือการเชื่อในศักยภาพของคนหน้างานนะครับไม่ใช่คนที่อยู่สูงสุดหลงตัวเองว่าตัวเองเก่งอยู่คนเดียวก็เลยรวบอำนาจตัดสินใจไว้ที่ศูนย์กลางอย่างเดียวอันนี้เพื่อนๆสมาชิกหลายท่านก็ได้อภิปรายไปแล้วนะครับ ครับผมเตรียมมาเนื้อหามาค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวต้อง ขอสรุปอีกทีหนึ่ง ไอ้เรื่องกระจายอำนาจเนี่ยก็คือหลายท่านก็อาจจะกังวลเรื่องมาเฟียท้องถิ่นกันไหมครับใช่ไหมครับผมก็อยากจะบอกว่า จริงๆเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนบริบท ให้มันดีขึ้นได้นะครับก็คือบริบทของประเทศไทยในทุกวันนี้เนี่ยการเมืองท้องถิ่นเราอาจจะกังวลเรื่องเจ้าพ่อมาเฟียใช่ไหมครับแต่ว่า เราก็สามารถทำกฎหมายให้ประชาชนมีส่วนร่วมให้มากขึ้นได้นะครับไม่ว่าคนที่จะมาคุมตำรวจเนี่ยจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องสร้างระบบให้ประชาชนมีอำนาจควบคุมคนคนนั้นให้ได้นะครับ คนคนนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นนักการเมืองที่ประชาชนสามารถขับไล่ถอดถอนได้ง่าย มีระบบที่ถ้าหากเลือกผิดเนี่ยก็ไม่ต้องรอถึง4 ปีเราค่อยมาเลือกใหม่ แล้วยังไงเนี่ยก็ยังต้องมีตำรวจที่ขึ้นอยู่กับรัฐส่วนกลางนะครับไว้คอยตรวจสอบถ่วงดุลกับตำรวจแต่ละจังหวัดที่ทำงานเกี่ยวพัน ข้ามหลายจังหวัดได้ตรงนี้ท่านไม่ต้องกังวลเลยนะครับญี่ปุ่นเขาก็เคยเป็นรัฐรวมศูนย์เหมือนกับเรานะครับเคยมีปัญหาเหมือนกันกับเราแต่พอกระจายอำนาจเนี่ยปัญหาพวกนี้ก็จะหมดไป ของญี่ปุ่นนะครับนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยเขาเปิดทาวน์ฮอลล์นะครับให้ประชาชนเข้ามาร้องเรียนปัญหากับผู้บริหารโดยตรงได้เลย ตำรวจคนไหนทำไม่ดีเนี่ยเรานักการเมืองท้องถิ่นไม่จัดการเนี่ยเขาก็จะถูกประชาชนขับไล่ได้ง่ายๆ เขามีระบบร้องเรียนผ่านออนไลน์ก็ได้นะครับแล้วระบบก็ต้องแสดงสถานะความคืบหน้าออนไลน์ให้ติดตามได้ง่ายด้วย การตรวจสอบถ่วงดุลที่แท้จริงเนี่ยต้องโดยประชาชนนะครับไม่ใช่โดยองค์กรตรวจสอบที่ไม่ยึดโยงกับประชาชนต้องทำระบบให้ประชาชนตรวจสอบได้ง่าย เลิกคิดเรื่องคนดีคนเลวไปเลยนะครับต่อให้เป็นคนเลวเนี่ยแต่ถ้าอยู่ในระบบที่โปร่งใส ประชาชนมองเห็นและลงโทษได้ง่ายเนี่ยคนเลวคนนั้นก็จะทำเลวไม่ได้ง่ายๆอีกต่อไปและเมื่อทำเลวไม่ได้ง่ายๆอย่างต่อเนื่องจนเป็นนิสัยเนี่ยเขาจะกลายเป็นคนดีในที่สุดขออีกครึ่งนาทีนะครับท่านประธาน แต่ถ้าอยู่ในระบอบที่แย่เนี่ยอยู่ในระบอบอุปถัมภ์ ต่อให้เป็นคนดีนะครับระบอบก็จะบีบให้เขาต้องทำเลวซ้ำๆจนเป็นนิสัยนะครับแล้วเขาก็จะกลายเป็นคนเลวในที่สุด จริงๆสายการบังคับบัญชาที่เป็นรัฐรวมศูนย์แบบไทยเนี่ยทำให้เงินเดือนตำรวจชั้นปฏิบัติงานน้อยลงเลยนะครับยิ่งมีนายหลายชั้นเนี่ยเงินเดือนก็จะยิ่งน้อยลงไปตามลำดับใช่ไหมครับ ถ้าจะเอาอย่างญี่ปุ่นหรือประเทศที่พัฒนาแล้วเป็นแบบอย่างเนี่ยเงินเดือนเขาสูงกว่าข้าราชการทั่วๆไปนะครับใช้หลักการเดียวกันกับศาลและอัยการเลยเงินเดือนสูงกว่าข้าราชการทั่วไป ร่างพรบตำรวจที่รัฐบาลเสนอมาเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากของเดิมที่เป็นไปเพื่อประชาชนบ้างนะครับหรือเป็นไปเพื่อตำรวจชั้นปฏิบัติงานบ้าง มีแต่จะใช้อำนาจมืดกับลูกน้องมากขึ้นนะครับแท่งเลือดไหลของพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ถูกคสช.ยุบไป ร่างของรัฐบาลฉบับนี้ก็ไม่ได้เอาแท่งเลือดไหลกลับคืนมา และตำรวจระดับผู้ปฏิบัติงานเนี่ยเขาได้มีโอกาสร่วมร่างพรบฉบับนี้ด้วยหรือเปล่าไม่ใช่มีแต่ผู้บังคับบัญชาระดับสูงๆคิดกันอยู่ไม่กี่คนแค่นั้นไม่ได้เห็นใจตำรวจชั้นผู้น้อยกันบ้างเลย จะจบแล้วนะครับพรบตำรวจเนี่ยต้องสร้างกลไกที่ทำให้ผู้บังคับบัญชาต้องคอยแคร์คนทำงานนะครับให้ทำงานรับใช้ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ใช่แค่แต่ผู้บังคับบัญชาที่อยู่เหนือขึ้นไปนะครับผมก็ขอเชิญทุกท่านนะครับขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาช่วยกันปลดแอกตำรวจนะครับช่วยกันเอาอำนาจมืดออกไปจากตำรวจนะครับช่วยกันเขียนพรบตำรวจให้ตำรวจเป็นตำรวจของประชาชนอย่างแท้จริงไม่ใช่เป็นเครื่องมือของเผด็จการที่มาคอยทำร้ายคอยสูบเลือดสูบเนื้อประชาชนอีกต่อไปขอบคุณครับ
ครับ